โอเควันนี้จะมาแนะนำในการใช้ ครีมของ The AngelS นะคะ เราต้องทาหัวเชื้อตัวนี้ก่อนนะคะ หัวเชื้อเรด้า ให้น้องเขาทานะคะ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อเรด้านะคะ เป็นเนื้อเซรั่มนะคะนี่ค่ะ ให้ทาก่อนทาเพียวๆก็ได้หรือจะกดผสมครีมก็ได้ ความรู้สึกของเราผิวเราจะชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะแบบกระจ่างใส เนียนขึ้น ดูได้เนี่ย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะทาโลชั่นนางฟ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของ SPF 50 แล้วก็มีตัวเคลือบ BB ด้วยนะคะ ตัวนี้ทาแล้วจะแบบว่าชุ่มชื้นไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทาง่ายค่ะ นี่นะคะเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว สามารถพอแล้ว
ทาตาม ทาตามขาว
โอเค นะคะนี่ความแตกต่างตามนี้นะคะข้างนี้ที่ทาแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะความแตกต่างระหว่างที่ ทากับไม่ได้ทานะคะ ตัวนี้ทาแล้วตัวนี้ไม่ได้ทานะคะ
มายิ้มยิ้ม
จะเห็นว่ามันจะขาวขึ้น แล้วก็จะออร่าขึ้นถ้าโดนแดดนะคะ ไม่แสบผิวไม่ไหม้ค่ะ โอเคนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ 2 ตัวนี้ ไปไหนแล้วหัวเชื้อ นี่นะคะ ขอฝากด้วยนะคะ 2 ตัวนี้ ใช้คู่กันค่ะ ขาวชัวร์